Lakoi Dota ทู สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะเรามาดูผู้เล่นกลางที่ค่อนข้างโดดเด่นในโซน Southeast Asia ของเราบ้างนั่นเองนะเพราะว่าอยากทำฮีโร่ตัวนี้แหละ Shadow Fiend นะไม่ได้ทำมานานแล้วนะซึ่งมันก็เป็นตัว mid ที่ค่อนข้างคลาสสิกนะผู้เล่นไทยทุกคนเนี่ยก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะสำหรับการ หนึ่ง หนึ่ง sf อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ผู้เล่นที่เล่นตัวนี้ในเกมนี้เนี่ยก็คือ Mikoto นะผู้เล่น mid ที่ เอ็ม เอ็ม อาร์ เกิน หมื่น เหมือนกันใน Southeast Asia นะซึ่งก็มีอยู่เพียงหยิบมือเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยก็อยู่ทีม Boom Esports ซึ่งกำลังแข่งขันอยู่ใน อี เอส แอล Thailand อย่างเมามันด้วยนะเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งมากๆนะในโซน Southeast Asia ในปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวเกมนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่า Shadow Fiend ใน patch นี้เนี่ยมันเล่นยังไงและ Mikoto จะโหดแค่ไหนไปดูกันเลยครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดินฮะก็ขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามกันมานะฮะไม่ว่าจะติดตามมานานแล้วหรือเพิ่งกด subscribe มาก็ตามนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอแค่ฝากกดไลค์คลิปนี้นะฮะกด subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาทั้งอัพคลิปและทั้งไลฟ์สดเลยนะในช่วงนี้นะฮะ มาถึงในเลนเนี่ย Mikoto ครับก็อัพสกิล Shadow Race มาก่อนนะแล้วก็เนี่ยพยายามกด Race เพื่อลัด creep ตีใกล้ตัวเมื่อกี้ถึงจะพลาดก็ตาม ผมคิดว่าเขาน่าจะบล็อก creep ลึกไปหน่อยเพราะปกติ Shadow Fiend เนี่ยไม่ชอบลัดในป้อมเวลหนึ่งเท่าไหร่หรอกนะแต่ไอเกมนี้เนี่ยซุดนี่ก็อาจจะแบบจงใจไม่บล็อกปล่อยมาก็เป็นไปได้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยได้ลัดเลน creep หนึ่งตัวก็ยังดีนะเนื่องจากใน patch หลังๆมาเนี่ยเลเวลสองเนี่ยมันมาช้าลงอ่ะกว่ากว่าช่วงก่อนหน้านั้นอีกอ่ะ <laughs> มันก็เลยทำให้ Shadow Fiend ซึ่งเคยชอบอัพใน Necromastery Level หนึ่งเนี่ยไม่อัพแล้วนะมาอัพเป็น Shadow Race แทนก่อนนะเพื่อเอา damage จากสกิลเนี่ยเอามาลัด creep หน่อยนะ patch นี้เนี่ย creep ต้นเกมสำคัญมากจริงๆนะเพราะว่าโดยเฉพาะ creep ตีไกลนะซึ่งต้องเอาให้ได้นะ Shadow Race เนี่ยก็อัพมาเพื่อการนั่นแหละก็คืออัพมากดใส่ creep เพื่อให้ได้ลาดนะฮะแล้วก็เลเวลสองครับเราก็ค่อยอัพ Necro Mastery ขึ้นมาครับสกิลนี้ก็เป็นสกิลหลักของเราอยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่เราลาด creep ได้นะครับเราก็จะได้วิญญาณมานะครับซึ่งวิญญาณเนี่ยก็จะบวก damage ให้กับเรานั่นเองนะครับทำให้ Shadow Fiend เนี่ยเป็นฮีโร่ที่อารมณ์เหมือนตีแรงขึ้นได้อย่างถาวรและตีแรงขึ้นเรื่อยๆในเลนนะครับถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็จะไม่สามารถลาด creep ได้อีกต่อไปนะถ้าเกิด Shadow Fiend เล่นดีเกินอะไรเงี้ย เนี่ยตอนนี้ก็มีการกด Shadow Race ครับต่อซุดไปด้วยนะครับ Shadow Race เนี่ยก็จะมีลักษณะของสกิลของมันคือมันมีสามระยะใช่ไหมก็คือ Z X เออไม่ใช่ Q W E นะครับแล้วก็ยิ่งโดนในระยะเวลาติดกันเนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นนะมันจะเป็น stack อยู่ที่ตัวฝั่งตรงข้ามนะเจ้านี้ครับ เอส เอฟ ครับใช้ damage ที่เริ่มแรงครับส่งวันซุดออกไปแล้ว Shadow Race อัด damage ใส่ซุดด้วยครับไม่ให้ซุดมาใกล้ creep เลยครับแต่อย่างก็ตามซุดเนี่ยก็เป็นฮีโร่ที่สู้ เอส เอฟ ได้ดีพอสมควรในช่วงต้นเกมเพราะว่าทั้ง damage ธรรมดาที่แรงแล้วก็สกิลหนึ่ง Arc Lightning สามารถลาด creep ได้จากระยะไกลนะครับแล้วก็เหมือนกับมันมันเร็วอ่ะมันก็เลยแย่งลาด creep ไม่ให้ เอส เอฟ deny ทันได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เป็นฮีโร่ที่ พอได้อยู่นะในช่วงเวลแรกๆ แต่พอ Shadow Fiend เริ่มเลเวลเยอะเนี่ยเนี่ยสังเกต Mikoto เล่นนะเอาตัวเองมาบังเลยนะ มายืนหลัง wave creep เลย แต่พอมายืนหลัง wave creep ครับเนี่ย Tiny มาครับอยู่ดีๆไทนี่วิ่งมาแต่ toss ผิดตัวนะครับ ก็เลยรอดไปนะ <laughs> คือถ้า toss โดนถูกตัวเมื่อกี้คือดับแน่นอนนะเลือดก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะ แต่เมื่อกี้สังเกตจังหวะเขาเดินหนีไทนี่อ่ะคือเดินขึ้นเลียบด้านซ้ายแล้วก็ผ่านทะลุ wave creep ตัวเองอ่ะเพื่อกันไม่ให้โดน toss อยู่แล้วนะก็ถือว่าเล่นดีนะครับ นี่เลยครับจังหวะนี้ครับเก็บวิญญาณได้สิบเอ็ดวิญญาณแล้วทำให้ไล่ซุดได้อย่างถนัดขึ้นครับแค่ตีธรรมดานี่ซุดก็เจ็บจะแย่แล้วแล้วพอซุดจะเข้ามา last creep ก็อัด Shadow Raze ใส่หน้าไปทีนึงให้แบบซุดเจ็บๆไปเลยนะ ไล่แบบโหดมากนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ได้เป็น Empty Bottle มานะ Bottle เนี่ยเป็นไอเทมที่ sf ออกบ่อยเพราะว่ามันใช้ mana ในการฟาร์มไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องการ regen mana ที่เรื่อยๆอ่ะแล้วเล่นเลนกลางอยู่แล้วการเก็บ rune ข้างก็ไม่ได้ยากอะไรนะสี่นาทีเนี่ยเป็น timing ที่ rune แม่น้ำ rune แรกจะออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเจาะ bottle เนี่ยถ้าได้ก่อนสี่นาทีจะดีมากนะ แต่คือเอาจริงถ้า bottle หลังสี่นาทีก็น่าเกลียดเกินไป <laughs> ก็คือ bottle ออกให้ได้ก่อนสี่นาทีแล้วก็ เก็บ rune ให้ได้ถูกฝั่งนั่นเองนะด้วยการเดิมพันห้าสิบห้าสิบนะครับ <laughs> แค่อย่าลืม rune ก็พอแล้วนะคือบางทีถ้า rank ไม่ได้เยอะมากอะตัว mid ฝั่งตรงข้ามไม่ได้สนใจนะเราดู rune ฝั่งหนึ่งไม่เจอเราเดินไปดูอีกเดินไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งยังทันเลยแต่ส่วนใหญ่ถ้า rank สูงขึ้นมาหน่อยอะ support สี่อะจะมายืนเฝ้า rune นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปผิดฝั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะอดนะห้าสิบห้าสิบนะเอ๊ะจังหวะเนี้ยเห็นไหมสี่นาทีเดินมาคุมฝั่งนี้เลยแล้วปรากฏว่า rune ไม่เกิดครับเกิดฝั่งนู้นครับก็คืออดนะเพราะไทนี่มายืนคุมฝั่งนู้นอยู่คือ support ที่ดีเนี่ยจะมายืนคุม rune แบบนี้นะทำให้ตัว mid ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเก็บ rune ยากเนี่ยเนี่ย SF ครับจะเดินมาเก็บ rune ก็โดนแย่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เลนก็สูสีมากครับ score last creep deny เนี่ยเท่ากับซุดเลยนะคือสังเกตว่าเขาก็พยายามจะโซนซุดออกไปแต่ว่านั่นแหละเป็นเป็นฮีโร่ที่สู้ได้อะคือโดนโซนก็ก็ last creep ได้อยู่ดีอะสำหรับซุดนะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะแพ้เลนหนักกว่านี้ก็ได้นะเวลาโดน Shadow Fiend ที่เล่นช่ำๆอะ แต่ก็ตามครับด้วย damage ที่เยอะมากแล้วจาก Necromastery นะตอนนี้มีเนี่ยสิบสี่วิญญาณแล้วนะอัพมาสองเวลแล้วนะ ทำให้ last creep สบายใจนะฮะ last creep ในป้อมก็ง่ายนะฟาร์มป่าก็ง่ายเช่นกันนะ Shadow Raze ก็มาเลเวลสามแล้วด้วยนะ มีการบล็อก creep แบบหูยบล็อกแบบแน่นมากนะเมื่อกี้นะ แล้วก็เดินมา stack creep เปล่าไว้ก่อนด้วยนะห้านาทีนะเนี่ย stack ปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นไปเอา bounty rune ใส่ขวดนั่นเอง คือต่อให้พลาด rune แม่น้ำสี่นาทีไปเนี่ยเราก็ยังมี bounty rune ห้านาทีอีกซึ่งโอกาสเก็บได้เนี่ยก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นขวดเนี่ยออกมาก็ไม่ได้ขาดทุนอยู่แล้วนะ เนี่ยก็เติมขวดเต็มไปแล้วก็มา last creep เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เนี่ย Shadow Raze ใส่ creep lane ด้วยครับเพื่อไม่ให้พลาดนะเก็บหมดนะเก็บเกลี้ยง ทีเนี้ยพอเราเริ่มได้เวลของ skill หนึ่งและ skill สองใน damage เราเยอะขึ้นเรื่อยๆหน้าที่เราก็คือเอา damage ของเราที่มีเหล่านั้นเนี่ยเอามาฟาร์ม creep ให้ได้เร็วที่สุดนะ ฟาร์ม creep เน้นๆนะฮีโร่ตัวนี้นะไม่ต้องเน้นฆ่าฮีโร่เหมือนใน patch เก่าๆก็ได้นะเดี๋ยวเราออกไอเทมมาแล้วเราค่อยไปฆ่าเขานะ หรือถ้ามี support มา gank เนี่ยเอาจริงมันก็ก็ดีนะ เพราะว่า เอ เอฟ เป็นตัวที่เติม damage ได้ดีมาก ถ้าเกิดมี support แบบเนี่ยไทนี่หรือทักซ์วิ่งเข้ามา gank mid ให้เนี่ยก็มีโอกาสได้ kill สูงนะครับอย่างเกมนี้เป็นปัชเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะที่จะ hook โดนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เลยต้องบอกว่า kill ซุดยากอยู่นะ ก็เลยต้องเน้นฟาร์มไป rune หกนาทีครับโดนตัดไปอีกรอบนึงครับเกมนี้โดนตัด rune ตลอดนะครับแล้วไทนี่ครับเดินมาแล้วครับ Shadow Fiend ครับเดินมาครับ Shadow Wraith ไปหนึ่งทีแต่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเยอะเกินไปนะตายนะสลายนะ แล้วก็ เอ เอฟ เนี่ยเวลาตายเนี่ยจะมีสิ่งที่ขาดทุนกว่าฮีโร่ตัวอื่นคือ soul ที่เราสะสมไว้เนี่ยมันจะเสียไปครับอย่างเมื่อกี้สิบเจ็ด วิญญาณอ่ะเหลือแค่เก้านะครับเราต้องเก็บวิญญาณใหม่แล้ว damage เราจะหายไปด้วยนะ การอัพ skill เนี่ยก็สามารถอัพตามนี้ได้เลยครับก็คืออัพ Shadow Wraith เต็มก่อนเพื่อเอา damage อันรุนแรงนะฮะแล้วมี support stack ให้แบบนี้ครับโอ้โหดูฮะ Wraith เคลียร์ creep แบบสบายๆนะฮะเอามารวมกันก่อนด้วยแล้วค่อยกด Q นะกด Q ให้โดนสองกลุ่มพร้อมกันนะฮะ โอ้โหเป็นการฟาร์มที่เข้มข้นมากนะครับ ต้นมะม่วงได้มาก็ส่งกลับบ้านไปนะไอเทม creep ป่า drop มาเมื่อกี้นะครับต้นมะม่วงเนี่ยดีมากเลยนะเวลาเล่น เอ เอฟ แบบนี้นะเพราะว่ามัน พกมะม่วงเอามารี mana ตัวเองตอนฟาร์มได้ตลอดด้วยอะไรเงี้ย จังหวะนี้ครับก็มีการไปเคลียร์ stack creep ป่าครับแล้วก็มาเคลียร์ creep lane นะไปเรื่อยๆนะไอเทมก็เริ่มมาแล้วเป็นของ stat ปกตินะ Magic Wand นี่ดีมากเวลาเจอซุดเพราะมัน spam skill นะ Wraith Band หนึ่งอันแล้วก็ Boots of Speed จะขึ้น Power Treads นะไอเทมปกติมากๆนะเกมนี้นะ Shadow Fiend เนี่ยส่วนใหญ่จะมีสองสายหลักๆนะตอนนี้คือเป็นสายเวทกับสายตี ซึ่งเท่าที่ผมดูโดยเฉพาะอย่าง Mikoto ในช่วงนี้เล่น Shadow Fiend เยอะนะแล้วก็ผู้เล่นโปรคนอื่นนะสายตีเนี่ยจะค่อนข้างไอ้นี่กว่านะจะค่อนข้างอะไรอะ คงเส้นคงวากว่า คือสายเวทมันดูเฉพาะเกมอะแล้วมันก็ไม่ได้เล่นง่ายนะเพราะว่า damage บางทีมันมาจากแค่ ulti ถ้าเป็นสายตีจะโหดมากเพราะว่ามันมีออร่าเจาะเกาะศัตรูแล้วมันก็ฟาดแบบฟาดแรงมากๆนะฮีโร่ตัวเนี้ยแต่วันนี้เหมือนเดิมครับ เปิด Shadow Wraith เคลียร์ wave สองกลุ่มพร้อมกันนะเคลียร์ creep ป่าสองกลุ่มนะแล้วก็มีการซื้อยา Clarity ครับมา regen mana ไว้ตลอดนะ mana คือเงินนะฮะฮีโร่แบบนี้นะ mana คือเงินนะยิ่งเราซื้อของ regen mana เรายิ่งรวยนะอย่าขี้งกนะกับยา Clarity นะ แล้วก็ไอเทม creep ป่านะ Phase Rush อันนี้ก็บวก mana ด้วยนะชอบเลยนะ Shadow Fiend Level แปด patch นี้เนี่ย damage เยอะกว่า patch เก่าที่เป็น Necromastery แบบบวกวิญญาณ damage ต่อวิญญาณเนี่ยสองหน่วยอีกนะ เพราะ patch นี้เนี่ยบวก damage ต่อวิญญาณถึง สี่ หน่วยนะครับ ในเปลี่ยนล่าสุดคือ patch เจ็ดจุดสองเจ็ด บี เนี่ย มันก็เลยทำให้ เอ เอฟ มันเล่นง่ายขึ้นอ่ะ คือมันเก็บวิญญาณง่ายขึ้น เพราะจำนวนวิญญาณน้อยลงแถมได้ damage มากกว่าเดิมอีกนะครับ damage แปดสิบอ่ะ เลเวลแปดเลเวลเก้าเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าเราฟาร์ม creep หมดแล้วเนี่ย เราสามารถวิ่ง gank หรือวิ่งทำเกมในช่วงนี้ได้ เพราะว่าเราจะตีธรรมดาครั้งละร้อยกว่าเกือบ สองร้อยอ่ะ โดยที่มีไอเทมแค่ power tread กับ Wraith Band และมี Shadow Wraith อีก สาม ระยะ ระยะละ สามร้อย กว่า คือเอาจริงมันแรงมากตรงเนี้ยมันแรงมากๆจังหวะนี้ครับ Mikoto ครับมีการเดินมาฟาร์ม creep ป่าข้างล่างครับ แล้วจะมา gank Tiny กับ Brewmaster ครับ เดินมาตี Wraith หนึ่งระยะ Wraith สองระยะเนี่ย Tiny เกือบตายแล้วครับ วิ่งไดป้อมเข้ามาเลยครับ ไทนี่ล็อกหลบไปด้านขวา เพราะถ้าล็อกมาด้านซ้ายเนี่ยตายแน่นอนครับ แต่มาเจอ Disruptor ต่างหากครับ ล้มไปเลยครับไทนี่นะครับ เนี่ย Mikoto ครับแทบจะทำ damage คนเดียวเลยนะ กับการฆ่าไทนี่ kill นี้นะครับ คือจะให้เห็นว่า damage ที่เขาทำได้เนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะ แล้วถ้ามีเพื่อนช่วยเติมเนี่ยเราไม่ต้องฟาร์มอย่างเดียวก็ได้นะเนี่ยเนี่ย Windranger ครับโดน Rage หนึ่งระยะนี่โคตรเจ็บนะครับแล้วโดน Brewmaster ถอด Windrun ออกจังหวะนี้ Rage ระยะที่สองครับตายนะ ไอระยะใกล้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะกดยากสุดเวลากดใส่ฮีโร่เพราะว่าเราจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เข้าประชิดเร็วขนาดนั้น สังเกตว่า damage ส่วนใหญ่ที่ฆ่าไทนี่กับ Windranger เนี่ยมาจากระยะกลางกับระยะไกลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะจับระยะได้เองเอาจริงต้องฝึกนิดนึงแหละสำหรับการระยะของ skill Shadow Raze นะว่าระยะไหนกดตรงไหนนะครับตรงนี้ครับจะมีการ ulti ซ้อน Brewmaster ด้วยครับแต่ว่ากดยกเลิกไปนะไม่เอาดีกว่านะ <laughs> เหมือนจะไม่ได้อะไรนะเมื่อกี้ปล่อย Brewmaster ตายแล้ววิ่งหนีมาครับ มีปายชับวิ่งมาช่วยซ้อนตรงนี้ด้วยครับก็เลยรอดมาได้นั่นเองนะ ประมาณนี้นะเป็นการเล่นที่สร้าง space ให้ทีมได้ดีนะแล้วก็ได้ตังค์กับตัวเองด้วยแล้วก็ค่อยเดินย้อนกลับมาฟาร์มใหม่ เลเวลสิบนะครับตอนนี้เราก็มี talent เพิ่มมาด้วยนะก็คือ talent บวก Attack Speed นั่นเองนะทำให้ตีไวขึ้นนะเป็นสายตีกายภาพล้วนๆเลยนะจริงๆเหตุผลหนึ่งที่เล่นสายตีกายภาพด้วยเกมนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมี Alchemist ด้วยแหละ Alchemist เนี่ยมันแพ้แบบตีแรงๆมากกว่าเวทนะ มันก็เลยเหมาะกว่านะเราเราสามารถเปลี่ยนสายตามตาม line up ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะคือถ้าอย่างฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น line up armor หนาๆเนี่ยเราก็เล่นสายเวทได้ถ้าเล่นสายเวทเนี่ยมันก็จะเน้น skill หนึ่งถูกป่ะออกไซโคลนมา combo กับ ulti เพื่อเอา mana regen ด้วยแล้วก็ talent เนี่ยก็จะอัพอีกแบบ talent ก็อาจจะอย่างเลเวลสิบเนี่ยก็จะอัพบวก หกเปอร์เซ็นต์ spell amp แทนอะไรเงี้ยเป็นฮีโร่ที่เล่นได้สองสายแล้วก็มีความเก่งในตัวมันเองทั้งสองแบบเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ Shadow Fiend ครับก็กำลังเร่งไอเทมขึ้นมาเป็น Shadow Blade นะไอเทมชิ้นหลักชิ้นแรกในเกมนี้นะครับซึ่งทำให้เขาตีแรงขึ้นตีเร็วขึ้นแล้วก็มีหายตัวซึ่งค่อนข้างอเนกประสงค์มากนะสามารถใช้หนีก็ได้หรือใช้เข้าก็ได้วิ่งเข้าไปแอบ ulti ข้างๆฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยร้ายกาจมากครับตรงนี้มีการ warp ซ้อนปัชเลนล่างครับ warp ลงมา Shadow Wraith แต่ระยะแรกไม่โดนครับวืดไปหน่อยฮะ Shadow Wraith เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงทิศทางที่เราหันหน้าไปเพราะฉะนั้นไอความไม่ใช่ความ ไอไอทิศ <laughs> โอ้ย ลิ้นพันทิศทางที่เราหันหน้าไปสำคัญมากเวลากด Shadow Raze นะฮะนี่ฮะแล้วเราก็จะไม่คัดออกด้วยนะช็อตเมื่อกี้นะ เกมนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ Shadow Fiend เนี่ยไม่ยึดติดกับเลนกลางเลยนะคือแทบไม่ได้อยู่เลนกลางด้วยซ้ำอ่ะแวบไปเคลียร์ wave นิดหน่อยครับแล้วก็เนี่ยเอา damage ตัวเองครับมาตบป้อมข้างล่างแทนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับด้วย damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ Shadow Wraith ซึ่งเคลียร์ creep ได้ไวมากครับ Shadow Fiend ครับสามารถดันป้อม tier หนึ่งด้วยตัวคนเดียวได้เลยถ้าเกิดฮีโร่ศัตรูไม่อยู่ครับช็อตนี้เนี่ยต้องบอกว่าอ่านเกมดีเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยทีมดาเนี่ยก็เปิดไฟตรงกลางอยู่ทำให้ฮีโร่ศัตรูเนี่ยอยู่ตรงกลางเยอะแถมชนะ fight ด้วยได้ฆ่าหลายตัวนะครับ Shadow Fiend เนี่ยก็เลยอัดป้อมล่างแตกไปเลยซึ่งเป็น move ที่ดีมากๆนะป้อม safe lane เนี่ยมันป้อมที่เอาง่ายแล้วถ้าเอาได้เร็วเนี่ยจะมีประโยชน์กับทีมสุดๆตรงนี้ครับซุดว้ามากันเลยครับแล้วมีการวิ่งไล่ผ่าด้วยนะครับซุดเกมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีตังค์นะฮะรวยใช้ได้นะครับเนี่ยพยายามวิ่งไล่ผ่าแต่วิ่งไม่ทันนะ Shadow Fiend นี้ซื้อ Wind Lace มาถือ ไว้นะ เพื่อบวก Move Speed Move Speed นะคือทุกอย่างของฮีโร่ตัวนี้เลยนะ ถ้าเราวิ่งทันเราก็ได้ทำ damage ถ้าเราวิ่งไม่ทันเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำ damage กับใครที่ไหนเลย ตอนนี้ก็ได้ Wind Lace มาบวกกับ Shadow Blade ด้วยนะ และหายตัวมาเจอ Tiny ครับ Tiny เดินล็อกออกไปเฉยเลย มี vision ด้วยว่ะโอ้โห เมื่อกี้คือกะจะหายตัวแล้วยืนดัก ulti อัดบน high ground แต่ว่าเมื่อกี้ Tiny มันถอยไปเนี่ย เห็น sentry นั่นไหม มี sentry อยู่ครับ ทาง Mikoto เนี่ยก็ไหวตัวทันก็เลยรีบวิ่งหนีเหมือนกันนะโอ้ร้ายกาจมากครับทั้งสองทีมนะ แต่เอาจริงคือได้ Shadow Blade มันเนี่ยก็ตีธรรมดาแรงแบบโหดมากขึ้นเยอะนะครับช็อตนี้เนี่ยก็มีการฟาร์มเคลียร์ creep ป่าเคลียร์ stack ปีครับ แล้วก็จังหวะบอลที่ rune สิบห้า นาทีครับ นี่ฮะ Tiny ครับจะมาเก็บ rune ครับ SF หายตัวมาดูครับ Disruptor ครับ ulti อัด Tiny SF ช่วยตีแล้วก็ Shadow Blade อัด damage ไป สอง ที Tiny ตายไปเลยนะครับคือปกติเนี่ย Tiny เนี่ยมันเป็น sup สี่ที่มีความถึกอยู่อยู่บ้างนะ เพราะเนื่องจากมันเป็นสาย strength นะครับ แต่พอเจอ Shadow Fiend เข้าไปเนี่ยคือฮีโร่ไหนก็จะดูไม่ถึกอีกต่อไปนะครับ เพราะนอกจากการตีที่ตีแรงมากเนี่ยมันมีออร่าลดเกราะตรงนี้ Presence of the Dark Lord ซึ่งตอนนี้เนี่ยอัพมา สอง แต้มลบเกราะห้านะครับ ลบเกราะรอบตัวนะครับ โอ้ Brewmaster ครับ solo queue สุดได้ด้วยอย่างเทพนะ Brewmaster นี่หาช่ำๆยากแล้วนะสมัยนี้นะโอ้โหอย่างเทพนะ เดี๋ยวนี้ Shadow Fiend ครับมีการหายตัวมาจะวิ่งมาเสริมเขานะครับ Windranger นะก็โดนทุบตายไปด้วยครับ double kill เลยนะ ทางนี้Mikoto ครับเดินมาเจอเชนครับโอ้โหตีทีเดียวครึ่งหลอด Shadow Blade แล้วตีอีกสองทีตายไปเลยนะ โอ้โหทีม Radiant นะครับจังหวะนี้ดูโยนเล็กน้อยนะ <laughs> มีความหงุดหงิดในทีมหรือเปล่านะฮะอาเคมิครับขึ้นมาครับโดนอัดแบบลุมอัดแบบเละเทะมากครับตายครับโดน hook ขึ้นมานี่หว่าเมื่อกี้ โอ้โหทีม Dire ช็อตนี้อย่างเข้มนะฮะสวิงเกมมาอย่างรุนแรงนะฮะ หลังได้ Shadow Blade เนี่ย Mikoto ก็ active ขึ้นเยอะเลยครับ อันนี้เป็นอีกครั้งนึงครับที่เขาหายตัวมาเดินตาม Tiny นะ มาเดินตาม Tiny ที่ดันเลนบนเนี่ยเนี่ยเดินตามก่อนแล้วก็รอเพื่อนมาเสริมนะครับ เดินตามมาสักพักหนึ่งครับจน Disruptor มาทันครับ เปิดกรงขังเข้าไป SF ก็เปิดตัวเองออกมาแล้วก็ตบ Tiny จนตายไปอีกรอบหนึ่งนะ Shadow Blade เนี่ยจะใช้แบบนี้บ่อยกว่าการกดหนีเยอะนะ ก็คือการใช้เพื่อให้เราหายตัวแล้วก็วิ่งล่าศัตรูนะครับ ถ้าเราออกไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับ หายตัวแล้วก็เดินแบบเดินไปในลึกๆอะป่าฝั่งตรงข้ามบ่อยๆ แต่ระวังแล้วกันถ้าเขาทำตัวเหมือนเห็นเราก็ให้รีบเผ่นออกมาเพราะว่าน่าจะมี sentry อยู่นะ ตรงนี้พอได้ฆ่า Tiny เท่านั้นแหละนะครับเนี่ยเดินมาตีป้อมต่อเลยนะเลเวลสิบห้าเนี่ยก็อัพ talent บวกเดินไวอีก ยี่สิบห้า movement speed นะครับ Wind Lace เนี่ยที่เขาออกมาถือไว้ก็เพื่อการนี้แหละนะเพื่อทำให้มันบวกเดินไวเยอะที่สุดอ่ะมันมาใช้ร่วมกับ talent นี้ด้วยนะครับ คือโจนี้เนี่ยเท้าเปล่าวิ่ง สี่ร้อยสิบห้าเนี่ยก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะ มันทำให้แบบไล่ตีมันมากนะ แล้วก็นี่ครับโซโล่ป้อมบนนะป้อมบนเกือบแตกนะครับ damage tower เยอะนะเกมนี้นะโซโล่ป้อมบนโซโล่ป้อมล่างอะไรเงี้ยเป็นฮีโร่ที่อัดป้อมได้อย่างเมามันครับแล้วเนี่ย Tiny โดน hook มาครับ Tiny เอา Avalanche Toss ทันครับแต่จังหวะนี้ SF ครับไล่ตบไปตายเลยนะโอ้ โดนตีธรรมดากันหนึ่ง Raze นะฮะ เน้นๆนะครับกับล็อตของปาชิงนิดหน่อยครับ เอ เอฟ ครับตบป้อมต่อนะครับนี่ฮะเรียบร้อยครับได้ tier หนึ่งเลนบนไปด้วยนะ แล้วตอนนี้ไอเทมชิ้นที่สองครับกำลังจะมาแล้วครับคือ Black King Bar นะครับด้วยความที่ฮีโร่เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับเราต้องการแค่ทำไงให้เรายืนได้ถึกๆ เกมนี้เนี่ย Black King Bar ก็สำคัญนะไม่งั้นจะโดนซุดผ่าตายหรือไม่โดน Tiny combo อะไรเงี้ย Black King Bar จริง Shadow Fiend นี่ออกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ เพราะว่าสายเวทก็ออกนะ สายเวทเนี่ยก็จะเป็น Eul's Scepter อะไรเงี้ย แล้วก็ Black King Bar ต่อเพื่อให้เรา ulti กลาง fight ได้มันๆอะไรเงี้ย เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไอเทมที่ Shadow Fiend ชอบมาก เพราะว่าด้วยความที่ฮีโร่มันแรงมากอยู่แล้วแต่มันค่อนข้างบางไง ถ้าเกิดโดนโฟกัสอะ จังหวะนี้ก็ได้เงินมานิดนึงครับ ให้ได้ Black King Bar มาแล้วครับ แล้วก็ว้ามาเลนบนเพื่อ join fight เลยครับ ฮีโร่ศัตรูอยู่เยอะมากครับ Mikoto หายตัวเข้ามาครับ วิ่งทะลุ wave creep มาช็อตนี้ครับ แล้วเจอ Windranger ครับ ตบไปหนึ่งทีครึ่งหลอดอีกแล้วฮะ Shadow Wraith ไปสามระยะเต็มๆโอ้ Windranger ตายเลยนะ ตายคาที่นะครับ Alchemist ครับโดน chrono ครับโดน chrono แล้วก็ระเบิด stun ใส่ตัวเอง เอเดฟเดินมา ulti อัดเข้าไปให้ติด fear ครับ แล้ว Shadow Wraith อัดไปอีกสองระยะเชนตายไปเลยนะครับ โอ้โหไร้กาดนะฮะ แล้ว Black King Bar จังหวะนี้คือป้องกัน damage อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ โดนซุดกด skill อะไรไม่ลดเลยนะ แล้วพอ Black King Bar หมดก็ถอยออกมาครับจังหวะนี้ไทนี่ครับมีการปาต้นไม้มานิดหน่อยแล้วจังหวะนี้ Mikoto ครับก็ถอยแล้วเหมือนกันครับ เพราะว่าเพื่อนก็ตายเยอะนะครับช็อตนี้ครับบลูมาสเตอร์นะครับสดเข้าไปลึกมากนะครับ เป็นบลูมาสเตอร์นัก solo queue นะครับแต่ดูจะสู้กับอาเคมิสไม่ไหวแล้วนะช็อตนี้ครับก็เลยเปิด warp บ้านเอาแต่โดนไทนี่ stun ตายเฉยบลูมาสเตอร์ฉัน ช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมเนี่ย Shadow Fiend ต้องเล่นตาม cooldown Black King Bar พอสมควร เพราะว่า ส่วนใหญ่ถ้าเราไม่มี Black King Bar เนี่ยก็จะตายนะครับ เวลาเข้า fight อ่ะ ulti ยากด้วย ulti ของ เอ เอฟ Requiem of Soul ที่เขาใช้เมื่อกี้มันจะต้องเบ่งแป๊บนึงก่อนออกอะแล้วถ้าเราโดนอยู่ตอนเบ่งคือ ulti มันจะไม่ออกนะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้เขาก็เลย Black King Bar ก่อนนั่นแหละแล้วค่อย ulti นะเพื่อให้การันตีมันออกแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วพอ ulti ออกปุ๊บแผ่นนี้มันโหดตรงที่ว่ามันติด fear ด้วยแล้วอยู่ดีๆช็อตนี้ครับเดินมาโดน Alchemist stun ใส่ฮะ หนีก่อนหนีก่อน ไม่ได้ไม่ได้ กิมมิคของ skill ulti SF อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันมี part ที่เหมือนเป็นกึ่งกึ่ง passive ด้วยนะ คือเวลาเราตายเนี่ยวิญญาณมันจะระเบิดออกมาแล้วก็ทำ damage ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆเราตอนเราตายด้วย อย่างเช่นช็อตนี้ครับเดินมาโดนชักก็ช็อตเชื่อมต้นไม้ Windranger ครับ Focus Fire ยิงอัดแบบอัดเน้นๆเลย แต่เหมือนจะเข้ามาใกล้ไปหน่อยนี่ครับ SF ตายระเบิดใส่ Windranger จังหวะนี้ Windranger แบบล้มไปด้วยเลยนะ สังเกตว่า Windranger หายไปครึ่งหลอดจังหวะวิญญาณมันระเบิดออกมา แต่ว่าวิญญาณจังหวะมันระเบิดตอนตายเนี่ยจะไม่ติด fear นะครับ จังหวะนี้ครับ เอ เอฟ โดน gank ตายข้างบนไปครับ โอ้โห ทีม Radiant มันเลยฮะ ดันกลางกันอย่างเมามัน คือเอาจริงอย่างเกมนี้เนี่ยไอเทมหลักของเขาเนี่ยมีแค่ Black King Bar เองนะ แล้วก็ Shadow Blade เป็นไอเทมราคาไม่แพงมากออกมาเสริม damage ช่วงต้น แล้วก็เอาหายตัวมาใช้เป็นจังหวะเข้า ไม่ได้เป็นไอเทม core ด้วยซ้ำนะ คือจริง Shadow Fiend ออก Black King Bar ชิ้นแรกยังได้เลย แล้วก็ออกไอเทมได้หลากหลายมากๆนะครับ อย่างเช่นเกมนี้เนี่ย โอเคหลังได้ Black King Bar แล้วออกอะไรต่อดีก็ดูทีมศัตรู โอเคมี Alchemist Alchemist มี Radiant อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น Monkey King Bar ก็เลยเป็น choice ที่ดี เพราะว่ามันทำให้ตี Alchemist โดนอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะ เพราะ Radiant มันมีโอกาสทำให้เราตีพลาดนั่นเอง แล้วเราต้องการ damage จากการโจมตีธรรมดาที่สุดถูกปะ Monkey King Bar เนี่ยก็เลยแก้ทั้ง Radiant Alchemist แล้วก็แก้ Windranger อยู่แล้วนะ เพราะว่า Windranger มันกด skill สาม มันจะตีไม่โดนอ่ะ แต่ Monkey King Bar เนี่ย Windranger คือน็อกเลยนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไอเทมที่ดีมากนะซึ่งเนี่ยก็จะเป็นชิ้นต่อไปนะ หลัง Black King Bar เนี่ยก็คือออกอะไรก็ได้แหละ ต้องการถึกขึ้นอีกก็ออกถึกขึ้นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ SF ก็จะออกพวก damage ไปเลยอ่ะ คือถ้าไม่ใช่ Monkey ก็อารมณ์ Daedalus ไปเลยนะ เพราะว่าเวลามัน crit เนี่ยมันจะมันจะแรงมากเนื่องจากมันมี damage บวก แปดสิบ จาก soul อ่ะ จังหวะนี้ทีมศัตรูมาลึกมากนะเนี่ย Tiny เข้ามาเล่นแบบโคตรลึกครับ Faceless Void ครับ warp ลงมาซ้อนครับ Chrono สองตัวครับเดี๋ยว Shadow Fiend ครับก็เลย warp ลงมาด้วยครับ นี่ฮะ Mikoto ครับกำลังมาครับ warp ลงมาตรงป้อมครับหายตัวมาพร้อมครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับช่วยตี Alchemist ปาสกัดไปพอดี Alchemist โดน SF อัด damage ตอนโดน Dismember หายไปเลยครับ Alchemist มาอย่างลึกนะ โอ้โห โดนแบบเซอร์ไพรส์เติม damage แบบนี้นะ คืออย่างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเกิด SF ไม่ warp มาช่วย damage Alchemist ก็ไม่น่าตายนะ เพราะว่า damage ดูแล้วไม่พอค่าหรอก แต่พอมี Shadow Fiend มานี่คือดู easy ไปเลย และเลเวลยี่สิบ ครับ อีกหนึ่ง timing ที่ทำให้เราเก่งขึ้นโคตรๆนะเนื่องจากมี talent ดีๆ อีกแล้วนะฮีโร่ตัวนี้ talent ดีนะ เอาจริง บวกสาม damage per soul นะครับ ยี่สิบ soul บวกไปก็บวก damage อีก หกสิบ ง่ายๆนะกดอัพ talent ติ๊กปุ๊บได้ damage บวก หกสิบ มาเฉยเลยนะครับอะไรมันจะ easy ขนาดนั้นนะฮะตีโคตรแรงนะตอนนี้แบบตกทีละ สามร้อยอะแล้วมีออร่าลดเกราะอีก เจ็ด แบบ Desolator passive อะอย่างโหดนะตอนนี้ แล้วก็เกิดการคุม Roshan เกิดขึ้นครับจากทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ย Roshan อยู่นะครับทีม Radiant นะครับก็ไม่ให้ Roshan ทีม Dire นะครับแถมมีซุดมี Nimbus นะครับทำให้ทีม Dire เนี่ยก็ไปคุม Roshan ลำบากเช่นกันนะฮะ จังหวะนี้ Disruptor ครับ buyback มา smoke กับเพื่อนนะครับเพราะถ้าไม่ buyback เนี่ยมีโอกาสเสีย Roshan สูงมากนะครับก็ต้องมาแย่ง Roshan นิดนึงฮะ smoke แล้วก็วิ่งมาตรง Roshan กันฮะ Disruptor ปัก Observer Ward หน่อยเอา vision นะปัก sentry ไว้ด้วยครับปาชครับเดินมาถึงแล้ว hook เข้าไปใน Roshan ครับดึง creep ออกมาครับจังหวะนี้เดฟครับทิ้งระยะนิดนึงครับแล้วตบ Tiny ก่อนนะ Black King Bar มาจังหวะนี้วิ่งเข้าชาร์จใส่ Alchemist อะ Alchemist โดนชาร์จหนีไม่ทันโอ้โห Alchemist เละเลยเพื่อน save ไม่ได้เลยสักตัวอย่างเศร้านะ เคนโดนไล่ต่อทันทีนะ support ที่ไม่มี skill หนี Alchemist ครับ อ่าไม่ใช่ Alchemist Tiny ครับ blink เข้ามาเก็บ Disrupt ไปได้โอ้แต่โดน hook กลับมาแบบงามๆ SF ครับยืนอัดจากขอบ Nimbus ได้ Tiny อีกตัวนะ ตบตายเกลี้ยงเลยครับช็อตนี้ครับแต่พอ Black King Bar หมดแล้วซุดฝั่งตรงข้ามยังอยู่เนี่ยก็เลยต้องถอยฉากมาก่อนนะอย่าลืมว่าซุดเนี่ยมันผ่าเห็นเห็นตัว Wind Walk ด้วยนะ ก็เลยอยู่ใกล้ซุดไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ครับซุดเริ่มไปดัน creep ตรงกลางแล้วก็เลยมาช่วยเพื่อนตี Roshan นั่นเองก็เป็นจังหวะ smoke มา fight สวยๆนะครับแล้ว Shadow Fiend ก็ทำในสิ่งที่เขาทำก็คือยืนตบนั่นเองนะไม่ได้ ulti ด้วยซ้ำนะ แล้วโอ้โหเอ้า เมื่อกี้ไทนี่มันโยนหินเข้ามาได้ล้านโลชานเฉยเลย แต่ยังดีครับ Shadow Fiend เก็บ Aegis ได้ครับ เลยนับเป็น Snatch Aegis ไป <laughs> เวรกรรม แล้วก็ได้ Monkey King Bar มาแล้วด้วยครับช็อตนี้ อยากให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า ulti เนี่ย ถ้าเกิดจังหวะที่เราฟาดฮีโร่เนี่ย เราไม่ต้องกด ulti นะ ulti จะเป็นการลด damage ตัวเอง เนื่องจากเราจะเสียเวลามาเบ่ง ulti แทนที่เราจะได้ตบนะ เราจะเน้นตบเป็นหลักมากกว่า จนกว่าเราจะอยากจะ ulti เพื่อ fear หรือเพื่อ save ใครอะไรเงี้ย หรือไม่ถ้าฮีโร่ศัตรูมันมาออกันเยอะๆอะไรเงี้ยถึงจะคุ้มนะครับ แต่ถ้าจังหวะแบบอัด damage อ่ะเขาเรียกว่าจังหวะ burst อ่ะก็ ตีดีกว่า ตีธรรมดาดีกว่า จังหวะนี้บลูมาสเตอร์ครับโดนเก็บตายไปนะครับทีม Dire ก็เลยมาวิ่งล่าฮีโร่เลนบนแทนครับเนี่ย Shadow Fiend ครับ wind walk มาเลยครับหายตัวมาแล้วส่งปัชไปล่อฮีโร่ศัตรูนะครับแล้วก็มาจริงตามความเชิญครับไทนี่มาครับปัชเปิดใส่ซะเลยครับ Shadow Fiend ครับใจนิ่งๆครับไม่ตบไทนี่แต่จะมาตบวิลเลนเจอร์แทนครับขอสามทีโดนพัดพายุขึ้นวิลเลนเจอร์ตายนะ คือแค่สามทีนะบวกจาก damage disrupt นะครับ แต่เมื่อกี้ Shadow Fiend เองก็เจ็บพอสมควรจากไอ้ Nimbus นี่แหละนะ เกมนี้ไม่ได้ออกดูเลือดด้วยแต่เนี่ยมีไอเทม creep ป่าใช้แทนครับ Paladin โสดนะครับบวก damage บวกดูเลือดนะครับ Shadow Fiend โคตรชอบนะครับคือพยายามหาไอเทม creep ป่าดูเลือดมาถือนะ Vampire Fangs กับ Paladin เนี่ยเนี่ยเดินมาตบเชนนะโอ้โหสองทีเอาแต่จังหวะนี้ครับ Black King Bar เดินมาติดโคโนงานหยาบ งานหยาบมากโอ้โหไม่นะผู้เล่น สิบเค มามาเดินมาติดโคโนเสียจิตได้ยังไง oh my god Aegis แตกครับขึ้นมาครับไทนี่กับซูดครับอัดเวทใส่ครับ เอส เอฟ พยายามจะเบ่ง ulti เบ่งไม่ออกครับตายสลายหาย โอ้โห เศร้าเลยนะ นี่คือสภาพของ Shadow Fiend ที่ไม่มี Black King Bar นะฮะ กว่าจะเกิดนะครับเกิดนานมากนะครับแล้วเกิดมาแถมต้องมาเดินเก็บวิญญาณอีกครับจังหวะนี้ <laughs> Shadow Fiend ครับก็มาฟาร์มป่ามาฟาร์มเลนเก็บวิญญาณในขณะที่ทีม Radiant นะครับเนี่ยดันล่างมาหมดเลยนะครับ ทีม Dire ต้องเสีย Fortify กันบ้างเลยครับ แล้ว Shadow Fiend เนี่ยไอเทมชิ้นต่อไปคิวเป็น Butterfly แต่ก็ยังไม่ได้รวยขนาดนั้นนะ เพราะว่าเพิ่งได้ Monkey มาไม่นานเองนะครับ ตอนนี้ครับ Alchemist ดันแบบเมามันมากนะครับ การเงินทีม Radiant นำไป หกเค แล้ววอยครับเปิด Chrono ใส่ Alchemist แบบโซโล่เลยครับเชนพยายามฮิวขึ้นมาครับ Faceless Void ครับตบอย่างมันครับแล้วเอเดมาเติม damage ตีที่สุดท้าย last shot ไป โอ้โห แล้วเชนตายตามเลยฮะ จังหวะนี้ Alchemist ก็ดูฝืนไปสักเล็กน้อยนะ แล้วไทนี่ก็ไปตายกับ Brewmaster ด้วยกลายเป็นว่ากลายเป็นว่าทีม Radiant มาโยนคืนให้เฉยเลยนะครับช็อตนี้ แต่ผมว่าทีม Radiant เขารู้แหละว่าเกมนานยังไงก็แพ้อะเกมเนี้ยเพราะว่า Alchemist มันสุดถึงระดับหนึ่งอะแล้ว Shadow Fiend เกมนี้คือเงินทันไม่ใช่เงินไม่ทัน แล้วมีวอยอีก Faceless Void อีกคือยังไงถ้าเกมนานก็สู้ยากนะ จากนี้ Shadow Fiend ครับก็มาตีป้อมล่างครับได้ talent เวลยี่สิบห้าแล้วคือลบลบ cooldown สามสิบเปอร์เซ็นต์กับไอเทมกดใช้แล้วก็ skill ทุกอย่างนะโคตรดีนะ talent เนี่ยลบ cooldown เยอะมากนะจากนี้ Faceless Void Black King Bar อย่างซ่าครับตบเวเลนเจอร์ตายครับเอเดฟมาตบซูดจากด้านหลังครับ Black King Bar ตีแม่มนะโอ้ซูดคือไม่รอดนะไม่รอดเลยนะโดนดึงลงมาจาก Eul's Scepter โดยไอตัวแพนด้าฟ้าด้วยนะ เลือกหนีได้ยังไงเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวเนี่ย Faceless Void ได้เข้าไปตายอยู่ดีครับได้ค่าซุดอยู่ดีครับ Shadow Fiend นะครับสายยืนตีอย่างเดียวฮะจังหวะนี้ พอได้ค่าซุดไปเนี่ยก็ดูเหมือนจะง่ายเลยครับ ทีม Radiant ตายสามตัวเฉยเลยนะ Shadow Fiend ของเราครับ ตบป้อมตบป้อมตบป้อม ป้อมแหกอย่างไวนะครับ ตบ barrack ต่ออีกยังไงเนี่ย Alchemist กับ Tiny สองตัว กันไม่ไหวนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนกับ carry มันแรงเกินไปแล้ว support อย่างเชนอย่าง Windranger อะไรเงี้ย มันก็แค่ยืนไม่ได้แล้วแค่นั้นเองนะ Windranger เกมนี้เป็น offlane ด้วยนี่แต่โอ้โหแบบไม่ไหวเลยนะ Faceless Void ก็ดูเหมือนจะมี Monkey King Bar เหมือนกันนี่ไง Monkey King Bar เนี่ยเป็นของที่แบบออกมาแก้ทางหลายตัวเกมเนี่ยเนี่ย Tiny มาถ่วงเวลา เอ เอฟ ตีธรรมดาเท่านั้นเองครับตีธรรมดาอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยครับ Tiny ตายไปเลยครับ Abyssal Blade เข้ามาครับ Alchemist ครับ เอ เอฟ ลดไปครึ่งหลอด ulti อัดโอ้ยเรียบร้อย ulti อัด โอ้โหหายเลยนะ Alchemist ก็หายนะโดน ulti ระยะเผาขนแบบนั้นนะฮะแล้วทีมได้ครับด้วยความแรงนะฮะก็จบไปเลยแบบเฉยเลยนะเรียบร้อยนะเอ็นนะฮะ
Is in grave danger. Victory!
นี่ก็คือ Shadow Fiend ครับ โดย Boom Esport Mikoto นั่นเองนะก็เป็นฮีโร่ที่ damage รุนแรงมากๆนะสามารถแบกเกมได้เลย แต่เงื่อนไขคือขอมีตัวอื่นที่หยุดให้มันหน่อยนะ มี carry แบบ Void มี support แบบ Disruptor ที่แบบจับได้อะไรเงี้ย ก็จะมีประโยชน์มากนะ แต่ถ้าเลือกมาแล้วทีมไม่มี stun เลยเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะรอแพ้นะ ก็ระวังนะ ระวังนะ ตัวนี้ draft ไม่ได้ทุกอย่างนะ ตัวนี้ต้องมีเพื่อนช่วยหยุดให้นิดหนึ่งครับ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โห อย่างที่เห็นเกมนี้ฮะ damage แบบจัดหนักมากนะครับเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นสองนะครับเกมนี้หนักๆไปนะฮะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปมาจนจบนะครับผมไม่ว่าจะดูกี่รอบก็ตามนะผมเชื่อว่ามีหลายคนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องดูหลายรอบ เพราะว่าเริ่มเห็นคอมเมนต์ว่าแบบ ดูหนึ่งรอบหลับสองรอบหลับรอบที่สามถึงจบอะไรเงี้ยก็ไม่ว่าจะกี่รอบก็ขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Dota ทู และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ